สวัสดีครับช่องจ่าพันเมืองลับแลครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ท่านผู้ชมที่ใช้โซลาร์เซลล์นะครับแบบสามดวงแบบนี้นี่นะครับก็ จะใช้งานมานานแล้วครับเนี่ยครับ ตอนนี้ก็คือชาร์จไฟไปก็คงแบตเตอรี่เสื่อมครับตอนนี้ไม่ติดแล้วครับกดไงก็ไม่ติดแล้วครับเนี่ยครับแต่ก็ยังใช้งานได้นะครับก็ใช้งานมาก็แหม ปีจะปีแล้วครับก็เปลี่ยนถ่านไปแล้วครับรอบนึงก็หลายๆท่านนะครับก็กลัวว่าไม่รู้นะครับก็ซื้ออันนึงตอนนั้นก็ตกอันละสองร้อยกว่าบาทนะครับก็บางคนหลายท่านเห็นไฟไม่ติดก็ทิ้งไปนะครับก็วันนี้จ่าก็เอามาทำคลิปให้ท่านผู้ชมนะครับเผื่อจะได้เอาไว้ใช้งานกันยาวๆเพราะมันยังใช้ได้อีกนานเลยครับ นี่นะครับส่วนมากพวกเจ้าโคมไฟโซลาร์เซลล์นะครับมันก็จะมีน็อตอุปกรณ์ที่ใช้เปิดฝาอยู่ด้านหลังหรือด้านข้างก็แล้วแต่รุ่นนะครับส่วนรุ่นนี้มันอยู่ทางด้านหลังเนี่ยนะครับ น็อตก็หายไปหลายตัวแล้วครับแต่แผงโซล่าเซลล์ก็ยังใช้งานได้ดีอยู่นะครับก็ลองแกะดูครับด้านในนะครับแต่ตอนนี้ เปิดไม่ติดไปแล้วครับแล้วรุ่นนี้มันก็จะมีรีโมทนะครับรีโมทก็เนี่ยเก่าแย่แล้วครับ นะครับก็เดี๋ยว ทำการแกะน็อตเลยนะครับ ไม่ครบทุกตัวนะครับ อันนี้ เอา ทำให้ดูนะครับก็ เนี่ยครับลองทำให้ดูหนึ่งตัวนะครับก็ท่านผู้ชมที่มีโซลาร์เซลล์ที่ไม่ติดก็อย่าเพิ่งทิ้งนะครับ อ่า ลองเอามา เปลี่ยนถ่านด้านในดูครับ ว่าโซลาร์เซลล์พวกนี้ ที่สำคัญมันก็ใช้ถ่านนี่แหละครับ นี่นี่นะครับอันนี้สำหรับด้านในสำหรับรุ่นนี้นะครับนี่ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ นะครับเนี่ยมันมีถ่านเนี่ยครับอันนี้ถ่านเมื่อสัก ห้าเดือนที่แล้วได้นะครับอันนี้อันนี้เราก็มันเสื่อมแล้วนะครับมันใช้งานนานเราก็ออกนะครับเนี่ยแบบนี้นะครับอันนี้คงจะเสื่อมแล้วครับมันมีบวมมีอะไรเนี่ยนะครับ ก็มันจะสะดวกตอนไฟดับหรือว่าใช้ประหยัดไฟในเวลากลางคืนก็ได้นะครับ นี่นะครับท่านผู้ชม แบตเตอรี่ใหม่ก้อนใหม่นะครับอันนี้รู้สึกจะตกอยู่ หนึ่งพันสองร้อย กว่าแอมป์นะครับเนี่ยครับ ตกก้อนละสิบสองบาทนะครับสั่งในเว็บ Lazada อะไรต่างๆนี่นะครับอันนี้เป็นก้อนใหม่เราก็ใส่ลงไปเลยครับ นี่ครับ ก็ใส่ลงไปเสร็จเรียบร้อยนะครับเนี่ยเราลองมาดูครับ เนี่ยครับเพียงเท่านี้นะครับนี่ โคมไฟโซลาร์เซลล์ของเราก็จะใช้งานได้ไปยาวๆเลยครับเนี่ยครับท่านผู้ชมตรงนี้แผงก็ยังใช้งานได้นะครับหรือถ้าใครติดไว้ที่สูงก็ใช้ระบบรีโมทก็ได้ครับเนี่ยก็ยังใช้งานได้นะครับเนี่ยครับท่านผู้ชมก็สำหรับท่านผู้ชมที่ใช้ประโยชน์จากโซลาร์เซลล์นะครับเมื่อมันไฟไม่ติดก็ลองซื้อถ่านชาร์จมาเปลี่ยนแบบนี้ก็จะทำให้โซลาร์เซลล์ของเราใช้งานได้ไปยาวๆเลยครับ เป็นหนึ่งอันก็ส่วนอันที่สองอันที่สามก็เดี๋ยวก็จะเปลี่ยนถ่านนะครับก็ใครที่มีโซลาร์เซลล์แบบนี้ก็ลองเอาวิธีนี้ไปใช้ดูนะครับถ่านก็ละแค่สิบบาทนะครับสิบ สิบสองบาทนะครับไม่แพงนะครับอย่าเพิ่งทิ้งลองเปลี่ยนแบบนี้ดูนะครับสั่งในเว็บ Lazada ก็ได้นะครับก็สำหรับคลิปนี้คงมีรายละเอียดเพียงเท่านี้ถ้าชอบฝากช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องจ่าพันเมืองลับแลด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ